เป็นไง feeling ในการบินครั้งแรกรู้สึกว่าจอยมันสั่งงานได้แบบ เหมือนจะเร็วเร็วมากเลยใช่ไหมครับผมให้เวลาประมาณ สองวัน เอ้าวันนี้ซ้อมๆสี่สิบไร่นะครับผมมีทั้งยาฮอร์โมนแล้วก็ ยาฆ่าแมลง อ้าวนะครับผมนี่ก็ชุดใหญ่เลยนะครับให้เสียปลายนะครับเดี๋ยวจะพาไปดูนะครับผม ผมกำลังนะครับรถของ นี่นะครับรถขนส่งโดรนของเสียปลายเขานะครับผมใช้ลำตัวนี้มากี่ปีแล้วนะ สี่ปีเนาะนะครับเป็นโดรน โดรนประกอบนะครับมาสี่ปีแล้วนะครับผมเดี๋ยวมาดู อันนี้ต่อเครื่อง อ่าปั่นไฟไว้รอโดรนแล้วนะครับนี่นะครับเป็นเครื่องสามสิบกิโลเลยเนาะครับเครื่องสามสิบกิโลแต่เป็นสามสูบนะครับผมกำลังเป็นสามสูบนะครับผม ว้าวเขาบอกว่าสุดจริงนะครับผมอันนี้ก็แล้วแต่ลูกค้าเลยนะครับถ้าสร้างเครื่องปั่นไฟได้จะดีมากนะครับอย่างนี้ก็คือมันจะจบเลยนะครับเครื่องใหญ่ๆทำงานรอบเบาๆนะครับออกแบบก็เอาให้มันเจ็บเอาให้มันจบไปเลยนะครับได้ไดตัวใหญ่มาเลยนะครับผมอ่าตัวนี้นะครับผม เนาะ สบายอยู่แล้วครับช่างไทยเราเก่ง <laughs> ผมวันนี้ก็มาส่งกันที่ แปดริ้วนะครับผมนะฮะอำเภออะไรนะครับเนี่ย ราชสารนะครับผมนะครับก็จะเอามาหว่านข้าวด้วย หว่านปุ๋ยแล้วก็พ่นสารน้ำนะครับตบท้ายด้วยเดี๋ยวเราจะมาลองให้ อาหารกุ้งนะครับของนะฮะของพีของน้องเขาเป็นบ่อกุ้งด้วยนะครับผมทีมงานอะไรครับเนี่ยเดี๋ยวขอส่องหลังๆหน่อยนะครับโดนซิ่งนะครับวัยรุ่นบ่อกุ้งเสียปลายนะครับผม อ่าเดี๋ยวไปเจอกันเลยนะครับหน้างานนะครับผม อ่า ต้องเก็บยาครับผมโอ้นะครับ อ้าวนะครับ นี้เราก็มาอยู่ที่หน้างานกันแล้วนะครับผมนะ ฝึกสอนกันนะครับผมไหว้ที่บ้านเสร็จก็มาลุยงานจริงเลยนะครับผมอ่ามีทีมงานมืออาชีพกันเลยนะครับระหว่างที่สอนกันอยู่หลังรถนะครับผมทีมงานก็ผสมยารอเลยนะครับวันนี้ซ้อมๆสี่สิบไร่นะครับผมมีทั้งยาฮอร์โมนแล้วก็ ยาฆ่าแมลงเนาะนี่นะครับผม
รูดเอาเห็นไหม
ครูกันก็เป็นไงครับผม
อ่ามันจะมี หยาบหยาบมากกลางละเอียด
อ่าสอนกันอยู่ท้ายรถกันเลยนะครับผมเป็นไงนี่ก็ให้แค่
ละเอียดมาก อ่านะครับเราก็รูด ว่าเรา ชอบออกประมาณไหนเพราะถ้าเราอยากลมนิ่งๆเนี่ยตัวละอองปรับได้
ข้อมูลฝึกสอน อ่าการใช้เทคนิคหรือการป้อนข้อมูลของโดรนลำใหม่นะครับผมตอนนี้ก็มาส่งของ
แต่ถ้าอย่างเงี้ย บูมแรงเลยอะไรอย่างเงี้ยเราก็เปลี่ยนเป็นกลางหรือเป็นหยาบมันก็มีละออง
ดีเจไอทีสี่สิบนะครับผม เดี๋ยวมาดู feeling ของ
อ่า
นักบินเก่านะครับที่ได้สัมผัสกับ
แต่ถ้า เราลองดูลองดูอันนี้ถ้าเรามันยังไม่โอเค
อ่านัก การบินครั้งแรกนะครับผมว่าจะเป็นยังไงนะครับ
มันจะมีที่ว่า แต่งทีเนี้ย คือถ้ามันถ้าถ้ามันจับเจอเรดาร์จับเจอมันจะชะลอเลย มันจะค่อยๆไปค่อยๆไปค่อยๆไป
แล้วมันเข้าให้ไหมครับไม่เข้าใช่ไหมครับ
อ่ะมันไม่เข้าหรอกเพราะว่าพอถึงพอถึงหกเมตรปุ๊บโดรนมันจะหยุดทันทีเลยมันจะล็อกเลยแล้วมันจะให้เราทำในทิศทางตรงข้ามที่มัน ติด
อันนี้นะครับไฟแรกเลยนะครับผมจากเขียนแผนที่เมื่อกี้เขียนแผนที่แล้วใช่ไหมเขียนแผนที่เสร็จแล้ว เป็นไง feeling ในการบินครั้งแรกรู้สึกว่าจอยมันสั่งงานได้แบบ เหมือนจะเร็วเร็วมากเลยใช่ไหมครับผมให้เวลาประมาณ สองวัน เข้ามือแน่นอนเนาะ ครับผม ความจริงไม่ค่อยเป็นนะเก่งแต่ปากครับผมอ่าให้ครูฝึกเขาสอนนะครับวันนี้ก็มา เหมือนมาเป็นภาระเขาอะ <laughs> โอเคไหมมา เข้าไปข้างเลย
งานพ่นสารน้ำนะครับ จะใช้เวลาในการทำงานน้อยมากๆนะครับผมเพราะว่าขึ้นลงไม่บ่อยนะครับผมเติมน้ำถังหนึ่งนะครับทำงานได้หลายไร่เลยนะครับผมถ้าเปรียบเทียบนะครับสิบไร่นะครับใช้เวลาอยู่สิบนาทีนะครับผมก็จะตก ไร่ละหนึ่งนาทีเลยนะครับผมเพราะว่า ไม่ได้ขึ้นลงบ่อยนะครับเหมือนกับพวกงานหว่านปุ๋ยนะครับหว่านข้าวนะครับที่ขึ้นลงหลายรอบนะครับผมได้จำนวนไร่น้อยนะครับต่อหนึ่งถังนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับเวลาในเราบินสารน้ำนะครับจะ กินเวลาน้อยนะครับน้อยมากๆเลยนะครับทำให้งานเราเสร็จไวขึ้นนะครับ
อ้าวนะครับผมอันนี้ก็เอาโดรนมาอีกงานหนึ่งนะครับเราจะมาลองดูนะครับพอดีเจ้าของโดรนเขามีทั้งนาข้าวแล้วก็บ่อกุ้งด้วยนะครับตอนนี้ใส่ถังปุ๋ยนะครับถังหว่านแล้วกันเนาะ
ไปทั้งวัน
พูดว่าเป็นถังหว่านเนาะอ่าเดี๋ยวเราจะก็จะใส่อาหาร กุ้งดูนะครับอันนี้บ่อบ่อหนึ่งใช้สิบเจ็ดกิโลปกติคือยังไงครับเดินหว่านรอบบ่อ เดินหว่านรอบบ่อนะครับผมใช้เวลาสิบนาทีเนาะให้อาหารกุ้งบ่อหนึ่งสิบเจ็ดกิโลนะครับผมอ่าตอนนี้มาดูทีว่าจะใช้เวลาเท่าไหร่นะครับผม
สำหรับการหว่านอาหารนะครับ เราสามารถเลือกได้นะครับผมว่าเราจะ หว่านกี่กิโลต่อไร่นะครับผมหรือเราจะปรับเป็นเมนนวลก็ได้นะครับ เปิดกี่เปอร์เซ็นต์นะครับผมเราอยากให้ลงมากลงน้อยนะครับ อยู่ที่ความต้องการของเราเลยนะครับ
นี่เป็นไงครับผมนาทีกว่าๆให้อาหารกุ้งนะครับผมนี่ ชอบใจเลย นักบินกู <laughs> เอาไว้ นี่แต่ก่อนเป็นไงบ่อละสิบนาทีมีสิบห้าบ่อร้อยห้าสิบนาทีตอนนี้ น่าจะสิบห้านาทีสิบห้าบ่อ <laughs> นี่เนาะอ่า โอ้ย ทำไมมันหวานอย่างเงี้ย โอ้โห สีหวานเลยอ่ะอันนี้ยังไงให้มันออกรสชาติข้าวให้มันออกมาเป็นสตรอเบอรี่ <laughs> เออเนาะอันนี้ก็มาหว่านปุ๋ยนะครับผมกับลำทีสี่สิบที่แปดริ้วนะครับผมโอ้โหอันนี้ผสมปุ๋ยผสมใช่ไหม อันนี้กี่กิโลแล้วครับขึ้นที่รีโมท
สิบแปดกิโลครับ
อ่าครับผม จะใส่ประมาณกี่โลครับ
สี่สิบครับ
สี่สิบโลนะครับผม แบตลูกนี้ขึ้นไปแล้วรอบหนึ่งใช่ไหมเขียนแผนที่นะครับแล้วมาหว่านปุ๋ยอีกสักสองรอบไหวไหม เนาะเรา
แปลงนี้นะครับเรา หว่านกันอยู่ที่ สามสิบ กิโลต่อไร่เลยนะครับผมค่าอัตราการใช้งานนะครับก็เหมือนเดิมนะครับผมเอาจำนวนกิโลนะครับมาคูณ หกจุดสองห้า นะครับผมส่วนรอบความเร็วจานหว่านนะครับผมตั้งไว้อยู่ที่ แปดร้อยห้าสิบ นะครับความเร็วก็เต็ม speed เลยนะครับผมสำหรับการหว่านปุ๋ย สำหรับเฟิร์มแวร์ใหม่ๆนะครับของ DJI ที ยี่สิบ ที แล้วก็ ที สี่สิบ นะครับผมจะทำให้กลับหัวงานนะครับไวขึ้นนะครับผมเพื่อลดอาการของข้าวล้มนะครับหรือชะลอการออกตัวนานเกินนะครับ
แบตเหลือเท่าไหร่ครับตอนนี้
ห้าสิบเก้าครับ
แบตเหลือห้าสิบเก้า โอเค นี่เราขึ้นไปกี่เที่ยวแล้วสองเที่ยวแล้วใช่ไหม มีห้าสิบเก้านะครับจะขึ้นเที่ยวที่สาม นะครับเที่ยวขึ้นที่สาม เราขึ้นไปแล้วสองเที่ยวนะครับกับแบบ ทีสี่สิบนะครับหว่านปุ๋ยนะครับวันนี้เดี๋ยวจะขึ้นเที่ยวที่สามนะครับ
สำหรับงานหว่านนะครับผมจะ ค่อนข้างใช้เวลานานกว่าบินสารน้ำนะครับผมถ้าเฉลี่ยแล้วนะครับสิบไร่นะครับหว่านปุ๋ยจะใช้เวลาอยู่ประมาณหนึ่งชั่วโมงครึ่งนะครับผมสำหรับแปลงนี้นะครับสิบห้าไร่นะครับก็จะอยู่ราวๆสองชั่วโมงเลยนะครับผมเพราะว่า ปุ๋ยนะครับเราจะขึ้นลงบ่อยนะครับผมขึ้นลงหลายเที่ยวนะครับผมแล้วก็
แล้วครับเที่ยวที่สามกันมาแล้ว
เวลาในการเติมปุ๋ยนะครับจะค่อนข้างใช้เวลานิดนึงเลยนะครับ
เที่ยวสี่ได้สามเที่ยวนะครับผมสำหรับหว่านปุ๋ยนะครับ แบตเหลือเท่าไหร่แล้ว แบตเหลือเท่าไหร่
สามสิบพอดีครับ
สามสิบโอเค ลงมาก็จะเหลือสามสิบนะครับสามเที่ยวก็พอดีนะครับ กำลังดีนะครับ
ฝากกดติดตามเพจโดรนพ่นยาโดรนเกษตรประเทศไทยโดยเฮียเบิ้ลบินโดรนและช่องทาง YouTube เฮียเบิ้ลบินโดรนด้วยนะครับ